สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel LEGO จีน LOVER นะครับผมสำหรับวันนี้กลับมาอยู่กับ sembo block หกศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดแปด นะครับ ในกล่องที่ เจ็ด แล้วนะครับผมเป็น ในชุดของ Mini Street ร้านค้า แล้วก็นี่จะเป็น ในส่วนของตู้โทรศัพท์แดงนะครับผมเป็นตู้โทรศัพท์สาธารณะนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะไปแกะกล่องดูข้างในให้อะไรมาบ้างนะ โอเค โอเคข้างในก็ จะให้มาสไตล์เดิมเลยนะ ก็คืออ่า เป็นบิกคอใหญ่ นะอ่านี่มาถุงเดียวเลยนะถุงเดียวเลย อ่าแล้วก็มีคู่มือนะ คู่มือของชุดนี้ก็ดูเหมือนกับจะมี step น้อยนะครับผมอ่าแค่ห้า หก เจ็ด step เท่านั้นเองอ่าแล้วก็มีข้างในถุงก็จะมี minifig กับสติกเกอร์ให้เรานะ อ่าตามสไตล์ของ Mini Street รอบนี้นั่นแหละครับผมโอเคยังไงเดี๋ยวอ่าผมขอเวลาไปคัดแยก brick คัดแยกสีสักครู่นะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาต่อกันโอเคขอเวลาผมสักครู่โอเคครับเรามาดูในส่วนของ minifig กันก่อนเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าอ่า minifig ตัวนี้ค่อนข้างสวยดี <laughs> โอเค อึ๊บ อืม แขนเหลือหนึ่งข้างตามปกตินะครับของ LEGO จีนแล้วก็ส่วนหัวนี่มีที่คาดผมด้วยไอ้ไม่ใช่ที่คาดผม นี่เป็น headphone ด้วยนะครับผมอ่า หน้าเหมือนเด็กฝรั่งมากกว่าญี่ปุ่นนะ <laughs> เออโอเค ขาค่อนข้าง โยกเยกนิดนึงครับผมแต่ว่าแขนก็แข็งแรงดีโอเคครับแล้วนี่ก็เป็น minifig ของเด็กที่กำลังจะเข้าไปใช้งานโทรศัพท์สาธารณะนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปประกอบ อ่าตู้โทรศัพท์สาธารณะกันอืม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าประกอบเสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะวาร์ปไปเลยละกัน โอเคแล้วเราก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับอ่าหกศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดแปดกล่องที่เจ็ดกับตู้โทรศัพท์สาธารณะนะครับผมอ่า โอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะอ่ามาดู minifig กันอีกทีหนึ่งนี่เป็นหนุ่มนักเรียนใส่ headphone นี่นะใส่ชุดนักเรียนญี่ปุ่นนะ อ่า แล้วก็ตัวตู้โทรศัพท์สาธารณะสีแดงนะอ่า อืมนะ สมัยก่อนเมืองไทยก็มีตู้แบบนี้เยอะนะ อ่าเดี๋ยวนี้ก็หายไปตามกาลเวลาละ นะอ่า ก็เป็นหยอดเหรียญแล้วก็ต่อมาก็เป็นพวกการ์ดนะไม่รู้ใครทันมั่งนะ สมัยก่อนต่อต่อคิวกัน อ่าโทรศัพท์ อ่าโอเค ด้านหน้าก็จะเป็นกระจกแบบเปิดปิดได้นะ เขียนว่าอ่า telephone นะ ด้านข้างก็จะมีป้าย อันเนี้ยคือห้ามจอดรถนะ อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร อาจจะเป็นระวังรถรางอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ด้านข้างสองข้างก็จะเป็น ที่ปิดทึบสีขาว ด้านบนก็จะเป็นหลังคาแบบนี้นะ ด้านหลังก็เป็น ปิดทึบสีขาวเหมือนกันอ่า แล้วก็พอเปิดออกมาด้านในนี่ตรงนี้เปิดได้นะ ก็จะเห็นตู้โทรศัพท์นะ อ่าสีเขียวแล้วก็หูฟังหูอ่าตัวหูโทรศัพท์สีดำแล้วก็เป็นแป้นกดนะแป้นกด โอเค และนี่คือทั้งหมดของ หกศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดแปด กล่องที่เจ็ดนะครับผม ในชุด Mini Street ก็เดินมาถึงเจ็ดกล่องแล้วนะ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ LEGO จีน LOVER ก็ขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ